จริงงานในวันนี้นะครับก็คืองาน DiverCity กับ 2025 ก็คือเป็นเหมือนมาจากคำว่า diversity นะครับผสมที่นะครับก็เป็นวันที่เราต้องการเป็นวันที่เรามาฉลองนะครับความหลากหลายนะครับทางเรียกว่าหลายหลายอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เรื่องอาชีพอายุนะครับ background นะครับเพศสภาพนะครับแล้วก็วัฒนธรรมภาษาต่างๆรวมถึงเราในส่วนของทาง BJC Big C เองเนี่ยก็มีในเรื่องของเรียกว่าคนที่อาจจะ มีร่างกายอีกแบบหนึ่งเข้ามาด้วยนะครับซึ่งก็มีคนพวกนี้มาในอยู่ด้วยกันก็เป็นวันที่จะมีการฉลองความแตกต่างนะครับด้วยกันในวันนี้ครับ
ก็ อย่างที่คุณอัศวินบอกค่ะเราว่าถือว่าจะเป็นโอกาสเป็นวาระเป็นเวทีแห่งการเรียนรู้แล้วก็การสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็สามารถสร้างพันธมิตรค่ะกับคู่ค้าแล้วก็เพื่อนๆที่มีความสนใจได้รู้ลึกซึ้งขึ้นก็จะได้ความรู้จากเช่นทางท่านผู้ว่าจากทางท่าน UN นะคะก็หลายแล้วก็อาจารย์หมอในวันนี้ก็จะเป็นมิติในด้านของทางการแพทย์ด้วยบวกกับทางกฎหมายด้วยค่ะก็อยากให้เป็นเวทีที่มีประโยชน์แล้วก็ได้เชื่อมโยงกันส่วนสำหรับพวกเราเอง BJC Big C ก็ถือว่าได้สื่อสารอย่างเปิดกว้างทั้งภายในแล้วก็ภายนอกและตอกย้ำว่าพวกเราจริงๆ ทำจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าเป็นพื้นที่ที่มีความสุขขึ้นจริงๆมีผลลัพธ์ทางธุรกิจได้ขึ้นจริงๆด้วยค่ะอย่างเช่นคนพิการที่ท่านพูดก็ของพวกเรานะคะปีที่แล้ว
อ๋อ
พนักงานของเราได้รับรางวัลเป็นคนพิการที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประเทศ
โอ้เก่งมากเลย
เราทราบนี่หลังจากเขาได้รับรางวัลแล้วค่ะแล้วเราก็เลยมายื่นสื่อชื่นชมเพราะว่าท่านก็เป็นเหมือนได้เติบโตในสายอาชีพจนเป็น manager อยู่เป็นผู้จัดของ shelf ดูแลคลังสินค้า
อ่าดีมากเลย
ก็เราก็มีคนพิการอยู่เยอะมากในกลุ่มค่ะก็
แล้วผู้สูงอายุด้วยครับเราเรียกว่าพี่
พี่ใหญ่ไฟแรง <laughs> ค่ะ
ใหญ่ไฟแรง
อ๋อ
ก็
ให้เกียรติเพราะว่าจริงๆ
ดีนะเออ
ค่ะ
แล้วบางครั้งเนี่ยเนื่องจากท่านที่เกษียณไปยังแข็งแรงอยู่เข้ามาครับกลับมาชีวิตก็มีความหมายอายุท่านก็ยืนขึ้นลูกหลานมาก็มาอุดหนุนกันบอกว่าเนี่ยคุณปู่เนี่ยมาทำงานที่บิ๊กซีนะครับเพื่อสิ่งที่เรา
ค่ะแต่อย่างที่ท่านบอกทำให้พื้นที่เราได้เรียนรู้ทุกวันได้รู้จักได้มีเพิ่มความเข้าใจแล้วก็เพิ่มความอบอุ่น เป็นที่ดีเลยค่ะ
ต้องขอบคุณบิ๊กซีมากเลยผมว่างานนี้มีความสำคัญมากเลยแล้วก็ไม่ใช่มิติของบริษัทแต่มิติของเมืองด้วยเพราะเมืองเนี่ยคือศูนย์รวมของความหลากหลายเลยทำไงที่เราจะให้ทุกคนเดินหน้าไปด้วยกันเมืองจะมีความสุขเราไม่ได้ทิ้งใครไว้ข้างหลังผมว่าครอบคลุมทุกอย่างเรื่องเพศสภาพเรื่องความเชื่อศาสนาอายุความพิการต่างๆที่เราสามารถพาทุกคนโอบกอดทุกคนแล้วเดินไปด้วยกันได้เนี่ยอันนี้คือหัวใจที่ทำให้เมืองมีความสุขแล้วก็ผมว่าต้นแบบคือบิ๊กซีก็ทำต้นแบบที่ดีหัวใจคือไม่ใช่มาแค่สโลแกนแต่มาที่แผนปฏิบัติงานที่เป็นรูปธรรมด้วยซึ่งผมว่าก็จะเป็นตัวอย่างที่เราสามารถนำมาขยายผลให้กับบริษัทอื่นหรือว่าให้กับพื้นที่อื่นของเมืองได้ขอบคุณมากเลย
ครับ จริงๆเป็นสุดท้ายที่เราฝากไว้นะครับท่านบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะให้การที่เราคุยกันอยู่เนี่ยเป็นการลงทุนในคน
ขอบพระคุณมากค่ะ
เราเชื่อว่าคนนี้จะดีที่สุดเนี่ยก็ต่อเมื่อเป็นตัวเขาเองที่สุดแล้วก็ถ้าเกิดในสังคมที่ทำงานที่พวกเราอยู่เนี่ยวันหนึ่งเนี่ย1 ใน 3ของชีวิตเนี่ยยอมรับเขาได้เขาจะมีความมั่นใจแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติต่อไปครับ
ครับขอบคุณเมื่อกี้นะครับขอบคุณอาจารย์
ขอบคุณมาก